อู้แซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนันได้ของฝากค่ะ เดี๋ยวยายนันสิมารีวิวให้เบิ่งว่ายายนันได้อิหยังมาแน่เนาะค่ะเนาะ อ่า ของนี่ส่งมาจากอุดรค่ะพี่น้อง เป็นอ่าอาดาวเพิ่นส่งมาให้ค่ะ อาดาวนี่ก็คือน้องสาวแฟนยายนันเนาะค่ะ ที่เพิ่นเสียไปเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ สิ่งที่ยายนันได้ พี่น้องเอ้ยอย่ามาอิจฉากันเด้อค่ะเด้อ อันแรกก็คือแจ่วบองค่ะพี่น้อง แจ่วบองค่ะ กระปุกบ่ใหญ่เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าอยู่บ้านนี่บ่มีคนกินนำยายนันค่ะ มียายนันกินคนเดียว เพราะฉะนั้นกระปุกนี่ก็โดนเติบค่ะพี่น้อง พอดีละกระปุกอันที่อยู่ในตู้เย็นมันโดนค่ะเป็นปีละค่ะพี่น้องกะ มันเริ่มมันเริ่มมันกอดกันเป็นก้อนมันบ่ค่อยแซ่บปานใดแต่ว่ายายนันก็กินอยู่ค่ะ อันที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อันที่สองค่ะพี่น้องนี่มันหยังนี่มันหยังนี่ อันนี้ก็คือเนื้อแห้งค่ะพี่น้อง ซี่นแห้งบ้านเฮา เดี๋ยวยายนันก็สิเฮ็ดเมนูต่อไปคือสิได้กินข้าวเลยก็คือทอดเนื้อล่ะค่ะพี่น้อง เนื้อแห้งนี่เป็นเมนูโปรดยายนันเลยเด้ค่ะ กลับบ้านเฮาก็ต้องได้ได้ซี่นแห้งได้ปลาแดกบองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องนี่เลย ข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ บ่รู้ว่าเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง เพราะว่า ข้าวมันละเป็น ผสมกันเนาะ เป็นเม็ดใสๆ เม็ดใสๆแล้วก็เม็ดขุ่นๆ ผสมกันแบบเข้ากันดีๆแหมยายนันก็เลยบ่รู้ว่าข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวที่เพิ่นส่งมา เดี๋ยวยายนันต้องถามเพิ่นว่าเพิ่นส่งข้าวหยังมาเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวยายนันสิให้เบิ่งเม็ดข้าว เห็นบ่บุ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ยเหี่ยซ้ำ ก็สิบ่เห็นปานใดเนาะค่ะ เห็นตั้งแต่อันขาวๆ แต่ว่ายายนันเบิ่งนี่คือมันผสมกันเทิง ข้าวเม็ดใสๆกับข้าวเม็ดขุ่นๆเนาะค่ะ เบิ่งบ่ออกเลยค่ะว่าเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นข้าวใหม่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินนำยายนันบ่ค่ะ นี่น่าสิประมาณ หนักอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เอ๊ะ นี่ค่ะ น่าสิประมาณ ประมาณแปดโลถึงสิบโลค่ะ พี่น้อง พี่นั่นว่า พอดีแล้วค่ะ ข้าวที่มีอยู่กะ มีอยู่แต่ว่าเป็นข้าวที่ซื้อมาเนาะค่ะ เพราะว่าข้าวที่ได้มาจากบ้านตอนสงกรานต์มันก็โดนหลายเดือนแล้วมันก็เบิดค่ะ ยายนันก็เลยไปซื้อข้าวมา มันแข็งค่ะพี่น้อง ใส่น้ำหลายปานใดข้าวก็บ่นิ่ม ยายนันก็กินบ่แซ่บ ก็เลยบ่ค่อยหุงกัน พอดีละได้ข้าวอันนี้มาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวใหม่มาเด้อค่ะเด้อ ยายนันได้กินก่อนหมู่บ่นี่ มึงแน่ อุ้ย เนื้อ เนื้อแห้งก็ได้หลายนะพี่น้อง หอมค่ะ หอม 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 ส่วนปลาร้า เดี๋ยวยายนันแกะซีมมันนะคะ กินผู้เดียว เอามือเลยลงเลย เลยเนาะค่ะเนาะ ตุ๋ยเลย อู้ แซ่บ แซ่บๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิต้องย่างออกไปซื้อข้าวเหนียวจักห่อหนึ่งค่ะ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งแล้วก็มาทอดเนื้อ แล้วก็กินกับปลาแดกบองนี่แหละค่ะ เมนูเลิศรสที่สุดในโลกแล้วของยายนัน อันอื่นยายนันบ่สนใจค่ะ ยายนันสนใจอยู่แค่นี้ค่ะ ของกินบ่ยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ยายนันก็คงสิมีจบการรีวิวส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อุ้ยเดี๋ยวปลาแดกบองติดมือรีวิวบ่ถนัดแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับมื้อนี้ยายนันก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ก่อนจากกันยายนันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ เบิ่งว่าอันยายนันสิมีหยังมาอวดพี่อวดน้อง หรือว่าสิมีแนวมาจ่มสู่ฟัง กะถ้าเขามาฟังว่ายายนันสิจ่มหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ดูแลสุขภาพเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ